นี่นะ เออ มานี่โอ้
โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย
พี่ออมกี่ขวบแล้วเนี่ย
แม่อ้วนเย็นอ่ะ
สิบเอ็ดเต็ม
เอา
แกะไม่ได้
พ่อกับแม่มาเป่าเค้กกันลูก
หนึ่งหนึ่ง
อืม โอ้ยออกหวยลาว
อ้าว
เอา
เออไม่
แม่หนูอยากนั่ง
ตรงกับวันนี้
แม่หนูอยากนั่งยังไงสตรอเบอรี่
ป๊าดอ้วน มากเคย
แม่หนูอยากนั่งแม่หนูอยากกินน้ำกินแล้วแม่เส้น
เราอะไรหวยเรา
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง
หมี่ เส้นหมี่หนูกินแล้ว
เหมือนชาจะได้เตอ
ขอดูหน่อยสิเส้นหมี่ใช้ได้อยู่
โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย
มันแม่แม่เส้นหมี่ใช้ได้อยู่นะแม่แต่หนูกินแม่นี้คือป้าช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลตมีแต่สตรอเบอรี่
น่ากินเวอร์
หนูอยากช็อกโกแลต
บอกเอามาถ่ายรูป
แม่ว่าช็อกโกแลตให้หนูหน่อยเมื่อกี้พี่ขอช็อกโกแลตพี่จะเอาช็อกโกแลต
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวติมอย่าเพิ่ง ติมอย่าเพิ่ง
แบ่งกัน แบ่งกัน
โอ้ยคุณบาย
แล้วไม่มีช็อกโกแลตเหรอตอนนั้นก็ได้เอาช็อกโกแลตไปซื้อไม่มีช็อกโกแลตเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มีแต่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอติมน้ำอย่าเพิ่ง
เลือกเจ้าของเลือก
หนูจะเอา
เจ้าของวันเกิดเขา
นี่ไง
ช็อกโกแลตหนูอยากช็อกโกแลตพี่จะเอาช็อกโกแลตน้องอยากเอา
ไม่เอา แบ่งกัน
ออมสินเขาบอกว่าช็อกโกแลตหวาน
เดี๋ยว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 เอาพี่ออมถือ
หวานเลี่ยนค่ะ
เอาพี่ออมถือก่อน
เนี่ย อ้าวอะไรไม่เย็นน่ะ
อืม อ่ะหันมาเร็ว
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเทน้ำเนี่ย
หนูจะ
เออนอนก่อนนั่นแหละค่อยไป
หนูอยากเอาอ่ะ อยากกินช็อกโกแลตอยากเอาป้าช็อกโกแล
อิ๋วอยู่เฉยๆอึ๊
ต
นอนสักตื่น
แม่อุ่นไอเดียพี่ก็อยากหยิบสิเดี๋ยวแบ่งครึ่งกัน
แย่งช็อกโกแลตกันเขาไม่เอาช็อกโกแลตเนาะ
อย่าว่าแต่บอมแบมนอนง่ายเลยคู่นี้ก็นอนง่ายเหมือนกันแหละ
เอาพ่อไม่มาปักเค้กเรา
ช่วงนี้
อร่อยอ่ะ
เอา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 
เดี๋ยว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 ดูดูดูใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออม
อุ้ย
Happy birthday Happy birthday
ไอครีมร้องด้วยสิคะ
อืม
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
Happy birthday
เย้เปล่า
เปล่า อธิษฐานแล้วเปล่าโอ้
<laughs> มีคนแจม
อ้าวผม เย้เปล่า
เปล่า อธิษฐานแล้วเปล่าโอ้
<laughs> มีคนแจม
อ้าวผม
โอ้ยอยากกินช็อกโกแลต
ไอติมก็เป่าด้วยเมื่อกี้
เอาหยิบขึ้น
The Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury.